แจ้งข่าวสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในเดือนมกราคมปี2 5 1 5รายเก่าที่ถือบัตรคนจนยังได้อยู่ไหมหรือว่าต้องยกเลิกบัตรคนจนฟังด่วนเลยค่ะสวัสดีค่ะพบก,กับวิวผมเล่าข่าวสวัสดิการแห่งประช่องมัมมี่บุ๋บิมนะคะสําหรับวันนี้นะคะเป็นวันที่3ธันวาคม2564นะคะอากาศก็เริ่มหนาวกันแล้วนะคะทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ จังหวัดไหนหนาวเราบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับบัตรคนจน,นะะสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะก็สอบถามบุ๋มกันเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะเกี่ยวกับเดือนมก,กราคมนี้นะคะมก,กราคมปี2565นั้นนะคะจะมีเงินเข้าไหมจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะคะแต่ก่อนไปรับชมนะคะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจะคะ่ะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็เลื่อนกดกระดิ่ง แจ้งเตือนข่าวสารแล้วถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะค่ะสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมกราคมปี2565นนั้นนะคะซึ่งรายเก่านะคะที่ถือบัตรคนจนอยู่แล้วนะคะก็จะได้ในส่วนของค่าอุปโภคบริโภคที่ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะคือในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนั้นนะคะ ผู้ที่ือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะคะได้รับคนละ7-800บาทกันเลยทีเดียวนะคะทีนี้พอ31ธันวาคม64นี้นะคะจะสิ้นสุดมาตรการที่โครงการที่รัฐบาลนั้นนะคะช่วยในการเติมเงินเข้าไปให้นาะคนละ500บาทนั้นก็สิ้นสุดโครงการใน31ธันวาคม64นี้เนาะทีนี้ในเดือนมกราคมปี2565นะคะก็ยังได้สิทธิ์คงเดิมเนาะ คือบัตรนหนที่เคยได้200ก็จะได้แค่2 0 0บัตรนหนที่เคยได้300ก็จะได้เพียง300บาทนะคะทีนี้ในส่วนของการลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นั้นนะคะยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดแต่ถ้าเกิดว่ามีการประกาศแล้วว่าให้ปลงทะเบียนได้เดี๋ยวผมจะมาแจ้งในบัตรคนจนรอบใหม่ที่จะมีการลงทะเบียนนั้นนะคะ คือใกล้ที่ไหนลงที่นั่นนะคะไม่ว่าจะเป็นศาลาประชาคมในหมู่บ้านหรือว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยนะคะออมสินแล้วก็ทอกอสอเนาะที่เป็นธนาคารของทางภาครัฐนั้นนะคะใครใกล้ที่ไหนก็ไปลงที่นั่นได้เลยเนาะทีนี้นะคะทุกคนจะต้องเตรียมนะคะสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเตรียมบัตรประจําตัวประชาชนที่เป็นแบบชิปการ์ดนะคะที่มีชิปเล็กๆนั้นนะคะทุกคนจะต้องเตรียมไว้นะคะแล้วก็ ห้ามหมดอายุโดยเด็ดขาดนะคะใครที่ยังเป็นบัตรแบบสมาร์ทการ์ดรุ่นเก่าอยู่นะคะให้รีบไปดําเนินการถ่ายบัตรใหม่โดยเร็วนะคะเพื่อเตรียมการเอาไว้นะคะเดี๋ยวจะมีการลงทะเบียนแล้วจะได้ไม่พลาดสิทธิ์นะคะเพราะว่าต่อไปนะคะจะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะคะเขาจะใช้จ่ายผ่านบัตรประจําตัวประชาชนเท่านั้นนะคะฝากไว้ถึงสําหรับเพื่อนพี่น้องคนไหนนะคะที่ยัง ถือบัตรประชาชนรุ่นเก่าอยู่นะคะก็รีบไปถ่ายบัตรใหม่ให้เป็นแบบปัจจุบันนะคะและในส่วนของวันลงทะเบียนนะั้นรัฐบาลก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดนะคะเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ทราบแล้วกันเนาะว่าจะมีการลงทะเบียนเมื่อไหร่นะคะสําหรับใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้นะคะถ้าเกิดว่า ข้อมูลก็จะทําเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้มาตอบคําถามให้นะคะแล้วเกิดว่าใครที่อยากาเพิ่มเติมข้อมูลในเรื่องใดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะสําหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ